วันนี้พามาชมความงามนะครับของสวนแม่ฟ้าหลวงนะครับ พระตำหนักดอยตุงนะครับ ก็มีดอกไม้ สีสันมากมายหลากหลาย สีม่วง สีแดง สี เหลืองนะครับ สีขาว ก็มาได้ทุก ยามตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะครับ มาด้านบนก็ ออกมาด้านนี้ก็จะได้ชมวิวที่สวยด้านนู้นนะครับ วิวค่อนข้างสวยมาก แล้วก็ดอกไม้ก็สวย มาเดินชม แบบเพลินๆนะครับ ด้านนู้นก็จะมีร้านกาแฟอยู่ ขายเครื่องดื่ม ดอกไม้หลากหลายนานาพันธุ์ จะพาขึ้นไปตรงจุดชมวิว จุดชมวิวมุมสูงนะครับ ขึ้นมานั่งแบบ ชิลๆใจเย็นๆนะครับ ชมวิว นู่นนะครับ โอ้มุมสูงก็ได้ ฟินอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะก็มาได้ทุกตลอดเวลานะครับ บัตรเข้าชมก็ 90 บาทนะครับ มาเดินแบบ ชิลๆเรื่อยๆนะครับ